เอาไปเดี๋ยวไปพักกระเดา เอาอีกจักหน่อยแน่นบ่ทันเดียดอยู่ห้อย เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
เออผักกระเดา
ผักกระเดาลวกผักกระเดายุทงยุทา กินกับหยังก็แซ่บ
ขอจะได้ลวก
อันนี้เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นเฒ่าแก่สวนเฒ่าแก่รถแมคโคร
นี่ ต้องสั่นเลยล่ะ
เฒ่าแก่รถแมคโคร
แห่งบวชหัวกะสิก
ห้างบวชหัวกระสิกสดอยู่เด้อครับพี่น้องนี่
นี่
ซ้ำกันกับมหาสมปองแล้วหัวแต่สิกไหม
นี่ไหม ช่วย พอแล้วพอแล้ว
เออเอาเดี๋ยวหาจานใส่ให้
เอากุ้งมาบัดนี้
ฮะ
กุ้ง
เดี๋ยวหาจานใส่ให้โอ้ยนี่แหละพี่น้องเบิ่งรอดสภาพอยุทงยุทาอยู่เถียงไห้เถียงหน้าเอา
ถ่ายเบิ่งงานข่อยนำแน่ผุนมาแล้วผุน
เออนี่ละนั่นละอันนั้นคนละงานคนละอย่างอันนี้เลี้ยงหาอยู่หากินก้อนนี่ นะ
ชื่อบ่มีเวียกไป อยู่
อันนี้เฒ่าแก่เพิ่น หอยสอนกุ้งขึ้นมา อันพุ่นก็ตึกกำลังตึกแหพุ่นรถเพิ่นมาแล้วพี่น้องพุ่น อันผู้ใดสนใจดิน ในเขตอำเภอสิงเงียนนี่บอกได้ครับผมพี่น้อง
เสียเท่าพ่อจะไปไกลปานนั้น
เอาแต่เสียเท่าตี
จะไปทอดสิยัง
เอาใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน เอ้า เออ
เอาใส่ เอาข้างอีกเดียวนี่
เออ
เอาเฮ็ดสุกที่นี่
บ่แม่นก้อยเลยก้อยเลยแม่
ใส่น้ำเฮ็ดหยัง
เอาน้ำให้หมอมันเย็นห่วย
โอ้
โอ้ยเฒ่าแก่กูก็เลยเนาะ
ผมบอกก็ใส่น้ำเย็นแล้ว
เออ
เอ๊ะเหยียบอันนี้
เอาเว้ยสร้างหัวมันเถอะ เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องนี่อันนี้ใส่ได้ใส่ก้อยกุ้งได้บ่พี่น้องนี่ โอ้ยบ่แม่นแนวใส่ก้อยกุ้งเนาะอย่าไปใส่มันเถอะ
ใบฝรั่ง
เอาไว้ฝรั่ง นี่แม่กุ้งแม่ พี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่กุ้งสอนขึ้นมาเต็มหมดคุเอาเฮ็ด เช้าใส่เลย นั่นพริกข้าวคั่วหัวหอมครบหมด
เอาบ้างนี่เห็นเอาพุ่น สันไฮโลเลยติ
เอาเลยเอาแบบสั้นไฮโลเลย จะเฮ็ดหลายเด้อมันนี่กินบ่หมดมันเสียของ
พอแล้วใช่นี่
ใส่
อีกวะ
สามคนเฮาไหม
อีกวะ
พ่อใหญ่เฒ่ามันดิ
เออ
ป่านนี้จะเฮ็ดเผ็ดเด้อ เออ เฮาคั่วเร็วคั่วเร็วแล้วบานนี้เสร็จปุ๊บจังเอาลงใส่ต่ำยั่วๆๆแบ่งออกเอาเลยเลยจัดการเลยนี่พี่พริกข้าวคั่วหอมๆเฮ็ดเลย
เดี๋ยวหาเนี่ยปิดก่อน
เดี๋ยวแต่ นั่นแหละข้าวคั่วหอมหั่น
พอดี
เอาอันแบบอัน
สั้นไฮโล
เออ บีใส่เลยเด้อบ่ต้องเฮ็ดแบบอันปานีตเฮ็ดแบบอยู่ทงอยู่ทา ผักหอมคือกัน นั่นเลย
เอาไหม
เอาแก้น้อยๆไปเฒ่าแก้น้อยๆนะ
เอาอันนี้แก้พยาธิต้องเบิ่งนะแม่เนาะ
ฮะ
แก้พยาธิเอาพยาธิเนาะมันมีกุ้งมันมีพยาธิ
นี่คันสีตำอันส่วนที่สีตำ
เหี้ย
นี่ แหง อันนี้โจกคุณ
มากอกมา
นั่นนี่ประกอบ
จ้า
เอาบกอกให้นั่งแน่น นั่งด่านะ
จ้า
ฮะ
บอกกันหมู่นะจ๊ะหมู่นั่นเด้อ
เออ
โจบอกว่าจอดเอาน้ำปั้นนะย่ำเที่ยง
เออเออเออ
นั่น นั่น
กินก้อย
แต่ยังว่า
น้ำมันตัวนะ
กินเลยจ้ะตาดาคอย
เดี๋ยวใส่เพชรหลายยกแรกก็ใส่เพชร
ตาดาคอยไปกระเพราเมื่อไรวะจ้าเนี่ย
เอาไหม
ผู้เฒ่าสิกินบ่ได้
เอารอด
แป้งใบผงอันแซ่บนัว
แป้งนัว
แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย
เออจ้า
อันสีซอยหรือสีบีใส่เลยผักหอมนี่
ดีเลยดีเลย
เอาแบบลูกทุ่งเล่นปะ พอยกพอหอยผู้เฒ่าสิกินบ่ได้หอย บานนั้นจังเฮาตึงจังตืมอีก เว้ย
ยังบ่ได้เด้อเฮ็ดไร
คุณเห็นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ บักกำลังเสียโครงแล้วพุ่น
ไปถมตัว
ปีโตได้เปียนี่บ่
นั่น
นี่บ่ ว่าไปขายแน่ ซื้อดอกว่าดอก
พุ่นทั้งทีมไฟตึกแหกับตึกอยู่พุ่น
บอกเล็กน้อยไปจอดเอาน้ำปั้นแล้วย่านอยากกันไปสร้างดาพอแก้ใจดาบอกเลยว่าซื้อให้เขากินได้กี่ที่ละว่างเสียก่อน
พุ่น
เออ
เจ้
รู้จักว่าเล็กน้อยมันมากินน้ำปั้นมันตานกินมาละ 3 แก้วกูน่ะกับไข่มุก
เออเออ เขาเอามาอันนี้ใช้ได้ปะมากอก
เอาบีบใส่เลยปรุงเลยห่วย
ตานกินมาละ3-4 แก้ว
บีบใส่
โจ้ โจ้
เดี๋ยวสิบอกเขาดอก
อ๋อเดี๋ยวจัดการบอกมันเอง
เออเออเออ
โจ้ครับ เขาแก้บอกว่าย่าแม่นใครจะกินน้ำปั้นไปจอดเอาแล้วลูกว่านั่นแม่เด้อ ไข่มุกกับพี่มือน้ำปั้นไม่ได้จัดการว่า
บีบใส่บีบใส่มากอก
ปั้นไม่ได้ว่า
เอ้ยพี่น้องเอ
พอไป้
ยโหดแล้ว
พอไป สามหน่วย
พอแล้ว
สั้นดีบ่
จาน
ตำเนียงคือตัว
เขาไม่ทำหรอก
6 4 เอียว ไป เอาเราบ้านนี่
เอาแท่งแท่งมันเปิดแท่งก่อนนี่
ฮะ เดี๋ยวไปสวยก่อน
สั้นสั้น
ฮะ สร้างคนอีกเทียนึง
เปิดขึ้นมันสิบลงเองลงเองนี่นี่
เอ้ย
เอาถ้วยมาเตรียมเลยแล้วก็มาแม่พี่ใหญ่ขึ้นมาทำไม
นี่ยังอันเฮ็ดยังกินกันเนี่ย
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
อยากกิน
กินน้ำบ่
ของแซ่บ
ให้นั่งหนาวฉันให้ลูก
แล้วมักยังก็กุ้ง
เอาเปิดบ้างเนาะมันขึ้นยังนี่ มันขึ้นยังเปิดบ้างเนาะ เปิดบ้างเนาะ เดี๋ยว จับหมอให้เบิ่งกันด้วยนี่ โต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 เอาซิมเบิ่งจักบาทก่อนเอา
เดี๋ยว
แซ่บแท้
เดี๋ยว
บ่แม่นเจ้าแม่เอาซิมให้เบิ่งแน่นั่นโอ้ย
โอ้ ยก็กะจิ้ม
โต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 ปาด เป็นไงคักบ่ เอาซิมเนี่ยดา
โอ้อยากกิน
ซิมให้ไอ้สวนมันแน่นั่น
<laughs> อยากกิน
โดงเดงโดงเดงเลย
บ่ต้องพัก
บ่ต้องผักกัน
ว่าต้องพักว่าซั่น
มุ้ยแต่ว่าบ่ต้องผัก ก็ได้กุ้งไหลค่ะ
เอาพอแล้ว บ่เผ็ดบ่สมเอาถมดักออกให้ผู้เฒ่าเพิ่นแม่
พอดี
โอ้ยอัน
พอดีพอดี
เอาที่นั่น
จ้า
นี่
บ่เอาละ
กินเป็นนี่จ้า
พอดีแล้วมันบ่เผ็ด บานของเฮาจังเอาลงพริกลงใส่อีกหน่อยนึง
ป้าเดี๋ยวความมาในสวน
สาวไปนั่ง
เอาอ่อน ตักออกให้ผู้เฒ่า
อ่อน
เออพ่อ ก็บานนี้เอาพริกลงใส่อีก เอาพริกลงใส่อีก ดามาเอานี่เมียกินน้ำละ ลาหาถุงใส่ให้ผู้สาวเพิ่นเนี่ย ผู้สาวดีน้องข่อยสน
ผู้สาวตัวผู้ตายแล้วแม่เนาะ
บ่แม่นเออนี่เอาลงคนดีๆ โอ้เดี๋ยว เบ้าไปรวดแนวไหนมันสิม่วนเนาะหล่ะเนาะ เดี๋ยวจะเฝ้า
บ่ได้มี
บ่ดาเพิ่นลูกค้าเพิ่นนั่นหลายอยู่ เอาตักให้ผู้เฒ่าเพิ่นละ
มีแล้วเขาตักมาแล้ว
บ่อันนั้นของผู้เฒ่า อันนี้ของคนหนุ่ม
พ่อใหญ่กินเลย
บ่เหมือนดอกมันว่างเลยก็เลย
กองเขาไหม บ่ต้องอะไรอ้ายน้องอยู่คนเดียวนิดเดียวพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอางวยลง
เอาผักกระเดาใส่
งวยลงจานนี่เฮาบัดนี่ งวยลงจานนี่ต้องมาเลย เออ
อร่อยมากขอบคุณค่ะ
จ้าสันเรามาทงมาทานเหมือนเป็นที่เรา บรรยากาศดีก็ด้วยเนาะ นาน คักแล้วคักแล้ว พอแล้วเอาลงมือลงมือบัดนี่ นี่กองเขา เอานี่ น้ำ อันน้ำปานะแม่ลิ้นแม่ลิ้นแม่
เดี๋ยว
พี่ บ่อนพี่ดอก
หลายก็ตลาด
หลายก็ตลาด เอา
เดี๋ยวนี้ยังไง
ฮะ มา ได้กูดิโกจะวิ่งไป ว้ายความคิดก่อยกับเจ้านี่มันบ่แม่นผีบ้าที่มันคนธรรมดาเติบนึงนี่ ไปก็ว่าผีบ้าล่ะสร้างหัวมัน ว่าแต่เฮาคิดถือดีแล้ว
จากเขากูได้60 70กูได้เป็นร้อย
มาแม่สวนห่วย
น่าชวนมา
ท่านนี่นุ่งหัวดอกเนาะ
บ่ต้องนุ่งหัวมันล่ะ เอา
โดนเที่ยกิน
เข้าไปเอาเข้าไป
โดนเที่ยกินมัน แสบจ้ะ
เอาเข้าไปเอานี่อยู่พริก กันเราเผ็ด เอานี่
ครับครับครับนะไป
ขึ้นนั่งในแม่น่ะวิทย์
ใส่คำบางง่ายๆให้เบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่น เห็นบ่เนี่ย พอแล้ว สุดยอด
แม่นปลาซิว คือบ่ก่อยวะ
ผักกระเดาพี่น้องผักกระเดา
นี่บาด
นี่
อันใดปลากระแยง
เอ๊ะนี่มันก็แย่งเนาะ
โอ้ยกูละว่าไปเก็บมาแล้ว
เฮ้ยเหมือนแม่ยุ่นคันท่าหน้าผมแม่บักหลายแม่
เจ้าคือว่าก้อยกุ้งมึงนั่น
ลืม
ขาดผักกระแยงได้ดื้อ มีไงต้องพริกหน่วย
เป็นไดเป็นได
เดี๋ยวหน่อยเขาก็จอด
บ่เขาบ่กินเมาแล้วจังหน่อยกินบ่เป็น แม่น นี่
เอา
เดี๋ยวหอยเอาแบบนี้ก่อนนี่นี่พี่น้องครับบางไงเลย อวยอวยก่อน
เอาบัด เอา น่าจะเอาดิแก้มลงก่อนเนาะ
เจ้า
ครับ
อันนี้คืออิหยังนี่
อันนี้
น้ำปลานะอันบ่
ขา
เอายังไงยังไง
ขาพญาติ อีถึงเสร็จ โอ้เสียงเจ็บ
พอแล้วพอแล้ว ไปเฒ่าอายุ80กว่าปีเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่ทงอยู่ทานี่ นี่แหละเจ้าของบักทองคำผู้ใดสนใจก็ฟ้าๆมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้บักทองคำ ขึ้นแล้วเด้อครับค่าตัวเพิ่น ราคา90แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมลงไปเที่ยวก่อนนี่มีคนมาสนมราคาให้60เพิ่นบ่ว่า เพิ่นว่าอยากได้อยู่90ว่าซั่นนี่แหละเจ้าของบักทองคำ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาพี่น้องเอ้ย บักเถิกบักเถิกไงบักทองคำพูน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 อยู่ไกลพูนอยู่ปลายหัวหน้าพูน เอาขอบบุญขอบคุณครับผมพี่น้องที่เข้ามาชม FC ทุกท่านครับ ขอบคุณครับเอากินข้าวก็ได้พี่น้องบ้านนี่ ครับ สวัสดีครับ